สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาคุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น สำหรับในช่วงบ่ายวันนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่ผลการสำรวจการรู้หนังสือของประชากรไทย พบว่าสถิติคนไทยรู้หนังสือพุ่ง เร่งส่งเสริมการอ่านกลุ่มผู้สูงวัย หวังอันดับนานาชาติสูงขึ้นค่ะ พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่า ผลการสำรวจการรู้หนังสือของประชากรไทย ปี 2568 พบว่า อัตราคนไทยรู้หนังสือเพิ่มขึ้นกว่าร้อยละ 98 เติบโตแบบก้าวกระโดด ซึ่งสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษาและกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ได้ร่วมกันทำงานโดยการสำรวจและประยุกต์ใช้ข้อมูลสำคัญ อย่างอัตราการรู้หนังสือของประชากรไทยในปี 2568 เพื่อชี้แจงข้อเท็จจริงแก่สังคม กรณีการจัดอันดับของเว็บไซต์ World Population Review อย่างตรงไปตรงมา ถึงแม้ว่าจะมีอัตราการรู้หนังสือคนไทยเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดถึงร้อยละ 98 แต่ก็ยังมีอีก 51 จังหวัดที่น่าเป็นห่วง เพราะยังมีอัตราการไม่รู้หนังสือ โดยเฉพาะแม่ฮ่องสอนที่ยังเป็นวิกฤต ส่วนกลุ่มผู้สูงวัยพบปัญหาการอ่านน้อย เกิดภาวะการลืมหนังสือ ซึ่งกรมส่งเสริมการเรียนรู้เตรียมของงบประมาณ เพื่อจัดทำที่อ่านหนังสือในหมู่บ้านกว่า 5.4 หมื่นแห่งทั่วประเทศ เพื่อแก้ไขปัญหาต่อไป ต้องยอมรับว่าการสำรวจดังกล่าวถือเป็นการแสดงศักยภาพของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ที่สามารถดำเนินการสำรวจข้อมูลขนาดใหญ่ ครอบคลุมประชากรกว่า 500,000 คนทั่วประเทศ แม้จะต้องใช้เวลาแต่ก็สามารถดำเนินการอย่างรอบด้านและเป็นระบบ เพื่อให้สกส.ใช้เป็นหลักฐานเชิงวิชาการ ชี้แจงข้อเท็จจริงแก่สังคมอย่างโปร่งใส และยึดผลประโยชน์ของประเทศและประชาชนเป็นหลัก โดยภายหลังหารือกับสถาบันสถิติแห่งองค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรม แห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโก จะส่งข้อมูลการสำรวจดังกล่าว เพื่อใช้ในการจัดอันดับด้านการศึกษาระดับนานาชาติอย่างแม่นยำ คาดว่าแนวโน้มอันดับของไทยจะดีขึ้น สะท้อนคุณภาพและสร้างความเชื่อมั่นทางด้านการศึกษาไทยในสายตาประชาคมโลก ส่วนกระทรวงศึกษาธิการจะนำข้อมูลนี้เป็นสารตั้งต้นในการวางแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาไทยในระยะยาว เพื่อยกระดับขีดความสามารถของประชากรไทย ให้สามารถแข่งขันในระดับนานาชาติได้ พร้อมขับเคลื่อนประเด็นสำคัญอาทิ การพัฒนาทักษะการอ่านในกลุ่มผู้สูงวัย การสร้างแรงจูงใจให้เกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิต การใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ในการส่งเสริมการอ่าน และการลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาทั่วประเทศ และร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิด